โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้มาลองเล่น Full Team Manchester United ฤดูกาลนี้นะครับ 25-26 ก็เป็นฤดูกาลปัจจุบันนะก็ วันนี้ที่อัดคลิปนะครับก็จะเป็น ก่อนคืนแดงเดือดไม่รู้ว่าจบแล้วผลจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับนี่ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู line up 11 ตัวจริงกันสักหน่อยนะอันนี้ก็พยายามเป็นตัวปัจจุบันที่ยังอยู่กับทีมเลยนะครับใครย้ายออกไปแล้วก็ไม่เอามาเนาะเพราะอันนี้เจ้าของ ID ทำแบบแมนยูปัจจุบันนะครับก่อนหน้านี้เราทำแมนยู Legend มาเยอะแล้วเนาะใน ID น้องแบ็กอันนี้ก็มาลองใน ID ของน้องหนึ่งดูบ้างนะครับนะมาเริ่มที่ผู้รักษาประตูกันเลยดีกว่านะก็สำหรับผู้รักษาประตูตัวนี้ก็ส่วนสูงส่วนทรงเอลโอเคนะสูง193ใกล้ๆกับนาเดเลยนะเผลอๆเท่ากันนะครับแล้วก็ stat เป็นแบบตัวลด HP อะเนาะแต่ว่ายังดีหน่อยมี Come for Cross ก็อาจจะแบบไม่ได้รั่วมากเดี๋ยวไปลองดูเล่นจริงนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับไอ้เจ้าแลมเมตตัวนี้นะแล้วก็คู่เซนเตอร์ครับเป็นลิซันโดมาร์ติเนสกับทางด้านของมัตไทเดลิกเนาะโยโลน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่า bug เกินจริงๆมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนลองมาลงให้ดูบ้างนะก็จะมี ลิซันโดใน SPL บวก9นะมัตไทเดลิกตัวนี้ก็บวก8แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครงบน้อยอ่ะไม่ได้แบบมีงบเยอะมานอกหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับผมแนะนำว่าใช้ปีล่าสุดของเขาลิซันโด CH แล้วก็มัตไทเดลิกเนี่ยใช้เป็นปี Wonder Boy ก็ได้หรือว่าเป็นปี LE ก็ได้นะครับก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะเล่นบวก5ก็ใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวานะเป็นลุคชอกับเดโก้ดาโลนะตัวนี้ก็หาไม่ยากไม่แพงจนเกินไปนะราคาผมว่าเข้าถึงได้อยู่ดาโลนี่ก็ถ้าเกิดแพงเกินไปก็ในปัจจุบันนี้มาชาอุยก็แพงจริงๆผมว่าถ้าเกิดจะเสียเงินแพงๆมาใช้เจ้าดาโลนั่นแหละโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ CDM ของเราคาเซมิโร่นะครับตัวนี้ก็น่าจะตึงอยู่ในเรื่องของเกมรับแต่ตกกลัวเรื่องพลิกตัวนั่นแหละจะช้าเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าทำ stat มาค่อนข้างดีครับในเรื่องของคล่องตัวสมดุลเนี่ยมัน boost มาดูดีขึ้นค่อนข้างเยอะก็อาจจะไม่อืดแล้วก็ได้เดี๋ยวต้องลองเล่นในเกมดูว่าจะดีหรือเปล่านะครับสำหรับคาเซตัวนี้ก็ราคาไม่แพงมากในสายแมนยูเนาะ30 ล้าน นะครับแล้วก็คู่กลางของเรานะจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับทางด้านของมาทุสคุนยานะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดในตามที่แมนยูเล่นเนี่ยมันจะเป็นคุนย่าซ้ายใช่ไหม ซ้ายแบบนี้แล้วก็เมาส์ประมาณนี้เนาะแต่ว่าในเกมเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงเพื่อให้มันเล่นกับเกมได้เพราะว่าเมสันเมาส์เนี่ยค่าเปิดบอล141แต่ว่ามาทุสคุนย่าเนี่ยเขาแค่128นะ มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้เข้ากับระบบของตัวเกมผมก็เลยปรับมาให้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะเมสันเมาส์จะได้เปิดบอลได้ด้วยนะครับส่วนมาทุสกุนย่าเนี่ยเขามีทักษะการส่งบอลจากแนวลึกได้โอเคอยู่แล้วนะแล้วก็มีความเร็วความคล่องตัวเนี่ยโอเคแล้วก็ค่าเกมรับไม่ได้ตกจนเกินไปนะก็น่าจะโอเคนะแต่ถ้ามันมีปัญหาจริงๆก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเมสันเมาส์ก็ได้นะครับสลับกันตรงนี้เดี๋ยวให้ดูราคาซะหน่อยกุนย่ากับบรูโน่2ตัวนี้ก็18ล้านทั้งคู่นะครับ นิสัยก็โอเคอยู่นะ สำหรับ 2 คนนี้ แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเป็นไบรอันเอมเบโม นะกับทางด้านของเมสันเมาส์มี tech diff นะกับปั่นทั้งคู่ แล้วก็คนหนึ่งมี swerve แล้วก็ อีกคนหนึ่งมี early cross นะครับราคาก็เอ้ยราคาโอเคนะเมสันเมาส์แต่เอมเบโมเนี่ยผมว่ามันถ้าเกิดให้ดีมันอยู่ที่ไม่เกิน 10 ล้านน่าซื้อแต่ว่าถ้า 12 ล้านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้น่าซื้อมากสักเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวมารอดูตอนเล่นจริงแล้วกันว่าจะโอเคไหมแล้วก็เบนจามินเซสโกนะก็ถือว่าเป็นกองหน้า feel แปลกๆนิดนึงแล้วกันมี power header มี speed diff แล้วก็มี tech diff ด้วยแต่ว่าที่สำคัญคือเขาสูง 195 เลยนะสูงเท่าเออร์ลิงเบลฮาลันเลยแต่ว่าน้ำหนักนี่น้อยไปหน่อยไม่รู้ว่าจะรับแรงกระแทกได้ดีหรือเปล่านะครับก็โดดเด่นในเรื่องของความเร็วนะแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วกันไม่ได้แบบพุ่งโดดจนเกินไปนะครับราคาก็นี่เลยนะน่าจะแพงสุดในทีมแล้วนะครับสำหรับเบนจามินเซโกเพราะว่าปี Wonder Boy เนี่ยณปัจจุบันที่อัดคลิปเนี่ยมันยังไม่มีแพ็คที่เปิดได้เขานะครับสำหรับคลาสนี้เนาะก็จะมีเนี่ยเบนจามินเซโกเนี่ย so rare นิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีสำรองด้วยนะเป็นอามัดเดียโล ตัวนี้บวก8อาจจะไม่ได้ลงนะเพราะว่าเคยเล่นไปแล้วก็เฉยๆนะครับไม่ได้ชอบอะไรมากมายแล้วก็จะมี เฮนรี่แม็กไกวร์นะครับบวก9อาจจะไม่ได้ลง <laughs> บอกไว้ก่อนอาจจะไม่ได้ลงนะครับถ้าคนใดคนหนึ่งไม่ได้แย่จนเกินไปเนาะส่วนแผนการเล่นเนี่ยจะเล่นในระบบประมาณนี้เนาะไม่ได้เล่นหลัง3นะครับเล่นให้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะให้มันมีกลิ่นอายของแมนยูแต่ว่าให้มัน safe ขึ้นหน่อยก็คือเล่นเป็นหลัง4แล้วก็อัดกลางให้มันเยอะๆนิดหนึ่งนะครับนะก็ถือว่าแบบบูโน่กับมาทิอุสกุนยาเนี่ยออกแนว feel คล้ายๆ double ten แต่ว่ายืนต่ำมาหน่อยนะครับนะโอเคก็แผนการเล่นตั้งไว้เป็นประมาณนี้นะก็ก่อนจะรับชมไฮไลท์การทำประตูฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันด้วยนะครับโอเค let's go อุ้ยได้อยู่
มาเทอุสคุนยา เอมเบโม
โอ้
สวยเอ็มบัวเอ็มโม
ลูกนี้ได้ยิง
เอาไปก่อนแล้ว 1-0 เปลี่ยนแผนที่ได้เรื่องเลยครับ
มาเทอุสคุนยา
เป็นการเป็นลูกยิง
เรียบร้อยคุณย่า
ประตูได้
ในชีวิตจริงยังยิงไม่ได้แต่ว่าในเกมยิงได้แล้วนะฮาฟนี่ แล้วแม่งดีใจถ้าแมดิสันด้วยเจอสเปอร์พอดี
เอมเบโม
โยนบอลมา เมสันเมาส์
นี่ไงสัตว์โดนกูสักที
สวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เปลี่ยนวิถีอะ
เบคแฮม
อันแน่
เสียการครอบครองบอล
มาเทอุสคุนยา
ลูกนี้ได้
สวยเมสันเมาส์เอาให้สองว่ะ
ประตูได้
โหดาบาสมันทัดไฟแตกแล้ววะ
คาเซมิโร่ เมสันเมาส์
สวยเมาส์นี่ตัวแบกบอกเลย
ประตูได้
พูดถึงก็โดนเชฟเลย
คาเซมิโร่เก็บบอลพยายามหาโอกาสแต่มันไม่ง่าย
สวยบูโน่มา
โอกาสมาถึงแล้ว เมสันเมาส์
เรียบร้อย
ประตูได้
ทำดีมากเมสันเมาส์
ฟาวจริงๆครับ เอมเบอร์โม
ถึงวะ ไปเลย เบนจามินเซสโก
นี่คือโอกาสโอ้โห
นี่ไง
สกอร์นำแล้ว
เฮ้ย
มาติอุสคุนยา
ถึงวะเฮ้ยตายเฮ้ย
เวลาที่ลดเข้ามาเหลือแค่2 นาทีเท่านั้น
แม่ง เอาดิเอามาจาน จังหวะนี้เบนจามินเซโก้ว่าไง
ครอสมาแล้วครับ
เบนจามินโอ้
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้
ไอสัตว์มึงมงเหี้ยอะไรวะมันเบาขนาดวะ
เซฟได้ดี
นึกไม่ค่อยออกแล้ววะ ของหน้าโปรตุเกส
เมสันเมาส์ มาติอุสคุนยา
โอ้ยกระตุกนิดนึง
ลูกนี้ได้ยิง
ปั่นดิ สวยเอ็มบูเอโม
เข้ามุมล่าง
ปั่นซ้ายคมๆนะไอ้หมอนี่
ประตูที่ยอดเยี่ยม
เออเบียดแม่ง
ดาโล
ไป
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง ลูกนี้ได้สกอร์นำแล้ว
เชสโก้ จ่อไปดิ
คาเซมิโร่
บรูโน่ เฟร์นันเดส
ต่อบอลได้ดี
สวยบูโน่แกงลมได้เก่งมาก
จุดโทษ
อย่างนี้สิวะ
มีโอกาสจะขึ้น เขายิงจุดโทษเข้าไปแล้วครับ
สวยเบนจามินเซสโก
ผ่านกองหลังไปแล้ว เขาโดนประกบสองแต่ผ่านไปได้
โอ้
ผลงานที่ดี
จุดโทษอีกแล้ว
ผู้ตัดสิน
แล้วมันไม่ผิดด้วยนะ แต่ว่าช่วยไม่ได้ว่ะ
เขายิงจุดโทษเข้าไปแล้วครับ
เชสโก้ยิงคมมาก ถึงวะ บูโน่มา
โอ้เขาผ่านไปแล้ว โอ้โอกาสมาแล้ว
สวย
ยิง เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เขาไล่แบบไล่บ้ามากเลยครับ
เอมเบอร์โม ได้ครอสแล้ว
สวย
ยัดไปที่มุมล่าง
ธาตุไฟมันแตกละ
ทำประตูได้เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้ โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
เมสันเมาท์
โอเค สวย ดันไลเวอร์เกินไปหน่อยนะพี่ชาย
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากยิงได้
เรียบร้อย
เสร็จทำประตูได้
มาเทอุส คุนยา เมสันเมาส์
เป็นลูกยิงที่
ยาฮ่าฮ่า
ทำประตูได้
เอ็มบูเอโม
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
เมสันเมาส์
คีย์หลักของแผนนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นไอ้นี่มากกว่า
ได้โอกาสจากการจ่ายบอล
CM 2 ตัวมากกว่าคีย์หลัก
ลูกนี้พุ่ง ออกไปได้
ที่แบบว่าจะต้องเป็นตัว meta จ๋าๆ ทำได้ทุกอย่าง
เดลิก
อู้มาตายเดลิก
โอ้สวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เอาให้
จะเริ่มจากแดนหลังเพราะเขาส่งบอลให้ผู้รักษาประตู
try hard ไปหน่อยเหรอ เอ
มาเทอุส คุนยา
โอกาสได้บอลในกรอบ โอกาสมาถึงแล้ว
โอ้ยบรูโน่
ทำประตูได้
แองโค
พักจีซู
แต่ผมอะชอบเล่นผิดแผน
รูนี่
เฮ้ยเยเดลิกแม่งโคตรเอาอะ เยเดลิกแม่งบังปุ๊บ
บรูโน่ แฟร์นันเดส
แล้วแม่งก็ให้ มาร์ติเนสไปเอาบอล หลายจัด
เมสันเมาส์
ยิงได้เฉียบขาดนะ
สวยเมสันเมาส์
ประตูแรกที่กำลัง
ดาโล เอมเบอร์โม
เมสันเมาส์สอดมันก็
แล้ว โอ้โหยิงลูกนี้
อย่าฮ่าฮ่า
ถูก ออก
ปัดไม่อยู่เว้ยเฮ้ย
คุกกี้สูสีพวกเขาพยายามที่จะขึ้นนำให้ได้ ทำท่าจะเปิดบอลผ่านกองหลังไปแล้ว เขากำลังมองหากองเชียร์
โทษดิ
จุดโทษ
เจอมาทุสคุณย่าหลอกจนงงอ่ะลีโอเฟอร์ดินานด์
ถึงแม้จะเป็นจุดโทษนะครับแต่ก็
คุณย่าเรียกเองก็ยิงเองแล้วกันนะพ่อหนุ่ม
ผู้สับ
เอ้าเฮียแล้ว
โอ้โหเซฟได้ โอ้โหยิงลูกนี้
นี่ไงคาเซกุจิเวล่าเขาให้
จบบอลยอดเยี่ยม เป็นประตูแห่งชัยชนะ
มี game changer พัดพัดปะเนี่ย
เป็นประตูนำที่แทบจะไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งแก้ตัว
โหดราม่าสุดๆดีเทนเดอร์สันเซฟจุดโทษได้
เมื่อได้ในช่วงท้าย
ขึ้นอยู่กับการรักษาสกอร์แหละครับทีมก็อดทนเอาจนได้ เอาละครับมีโอกาสพลิกวงจรเกมได้แล้วเดี๋ยวดูว่าจะมีอีกลูกเป็นดราม่าไปเลยหรือเปล่านะครับเกมนี้
เอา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  โอ้โหมึง ดูความไอ้เหี้ยเชดโก้กาก
เมสันเมาส์บรูโน่ แฟร์นันเดส
ยิงได้เฉียบขาด
นี่ไงดราม่าให้ถึงที่สุด
แฮตทริก เขาจะไม่มีวันลืม
เมสันเมาส์ซีดานเทิร์นเขาให้ เดี๋ยวมาสรุปกันสักหน่อยแล้วกันนะครับนะสำหรับ Full Man U 25-26 นะครับก็มาเริ่มที่คนแรกก่อนแล้วกันนะครับนะสำหรับแลมเมต ถ้าสำหรับผมนะครับถ้ามันไม่มีเจ้าดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยไอตัวเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าพอดีมันมีดีนเฮนเดอร์สันขวางอยู่ผมก็เลยมองว่าน้องมันอาจจะยังแบบไม่ได้น่าใช้มากขนาดนั้นเพราะว่าดีนมันเหนียวกว่านะครับเป็นปีไลฟ์เหมือนกันเนี่ยแล้วก็ FP เท่ากันเนาะผมมองว่าดีนเฮนเดอร์สันยังดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากเอาอินตัวเนี้ยก็ใช้งานได้ไม่แย่นะครับไม่ได้มีลูกที่แบบทำให้เราต้องรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมมันเซฟไม่ได้ทำไมมันโชว์ควายอะไรเงี้ยไม่มีนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผู้รักษาประตูคนใหม่ของ Manchester United แล้วก็คู่เซนเตอร์มาไทเดลิกกับทางด้านของ ลาตาโรมาติเนสนะครับก็ลาตาโรผมบอกเลยว่าใช้งานได้สบายแต่ว่าถ้าเป็นตัว Channel อาจจะดูดีกว่านี้นะครับในเรื่องของความเร็วความชัวร์การอ่านเกมอะไรพวกนี้เพราะว่าไอ้เจ้าเนี้ยมันไม่มี Dive to Tackle แล้วก็มันก็ไม่ได้มีเทททองตัวใหม่ด้วยเนาะที่เป็น Wide Tackle นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังแข็งแกร่งเล่นได้ดีอยู่ส่วนมาไทเดลิกก็เหมือนกันนะไม่มี Dive to Tackle ดูแตกต่างชัดเจนกับแบบพวกปี Wonder Boy หรือว่าปี Legend of Europa นะไอ้พวกนั้นจะดูดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะแต่ว่าปีนี้ก็ยังใช้งานได้แต่ว่าติดนิดนึงคือเรื่องของ speed มันไม่ได้เนาะแล้วก็เรื่องเบียดอ่ะมันไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะ AI มันยังใช้ได้อยู่แต่ถ้าส่วนตัวผมมองว่าถ้า FP เราเหลือยอมเล่นบวก5ปีใหม่ๆจะดีกว่าเนี่ยครับใช้เป็น2ปีเนี้ยจะดีกว่า นะครับ ความเร็วอาจจะไม่ได้แบบดีกว่าตัว 22U สักเท่าไหร่แต่ว่าเรามาซื้อเรื่องนี้หรือซื้อเรื่อง Dive to Tackle แล้วก็ในเรื่องของเหมือนแบบ AI ใหม่ๆมันดูดีกว่าเนี่ยอย่างปีเนี้ยอยู่เลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าสำหรับตัวนี้ก็ยังใช้ไปได้ก่อนอนาคตค่อยเปลี่ยนก็ได้ถ้าเกิดมีปี Wonder Boy บวก8เข้ามาแล้วหรือว่า Legend of Europa เข้ามาแล้วก็ตาม นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาดาโลบอกเลยว่าเก่งมากนะ เก่งแบบเก่งมากๆนะครับ sprint ตามทันเบียดได้บุกได้นะโอ้โหถือว่าเป็นยังดีอยู่อ่ะก็ยังเป็นแบ็ก meta อยู่แต่ว่าทางด้านของลุคชอเนี่ยส่วนตัวผมมองว่า sprint หนักตูดไปนิดนึงถึงแม้ว่าจะ stat เนี่ยในเนื้อ stat เนาะเขาจะเขียนว่าความ speed ต้นอ่ะหรือว่าการออกตัวแรกดีกว่า speed ปลายก็ตามแต่ว่าเล่นจริงแล้วมันก็ไม่ได้ออกตัวเร็วขนาดนั้นเพราะว่ามันดูหนักตูดรูปร่างมันหนามีความเฟอะฟะเทอะทะอยู่นะแล้วก็มันหนาแต่ว่ามันไม่ได้เบียดโหดผมว่าดาโลเนี่ยมันยังดูดีกว่านะครับเหมือนแบบการแบบทักษะการแย่งบอลอ่ะ คืออย่าง ลุคชอจะเบียดอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบไปดึงผลักเขาอะแต่ว่าอย่างดาโลอะ มันเอาตัวเข้าไปแทรกระหว่างกองหน้าก็คือแบบ เขากำลังครองบอลอยู่มาเอาตัวเข้าไปขัดแล้วก็ไปแทรกไปเบียดกลายเป็นแบบแย่งครอบครองบอลแบบนั้นได้ดีกว่านะครับแล้วก็ลุคชอลูกกลางอากาศก็ไม่ได้แบบดีอะไรมากเท่าไหร่ นะโดยรวมแล้วผมชอบดาโลมากกว่านะถ้าเกิดใครแบบมีอาจารย์ยางแล้ว หรือไม่ได้ซีเรียสมากอยากได้กลางตึงๆก็ไปเล่นกลางรับได้นะตัวนี้ผมเคยเล่นกลางรับแล้วก็ค่อนข้างดียิงไกลได้แย่งบอลได้อะไรเงี้ยก็โอเคเหมือนกันเนี่ยสำหรับดาโลลุคชอนี่ก็จริงๆก็มีเท่านี้แหละนะสำหรับแมนยูก็ต่อมา คาเซมิโร่เอ้ยส่วนตัวผมมองว่าก็ดีนะสำหรับคาเซมิโร่นะครับเกมรับดูขยันดูแบบมีเขาเรียกอะไร movement ที่ดีขึ้นขยับตัวง่ายขึ้นนะครับออกบอลเชื่อมบอลอะไรเงี้ยดีมีความเร็วปัญหาเรื่องความเร็วเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นวิกฤตไม่ได้ถึงขั้นเล่นยากน่าหงุดหงิดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องระวังคือ1วิคุตเขามัน3นะครับแล้วก็2เขาพยายามขยันที่จะแย่งบอลแต่ว่าบางทีอ่ะเขามันคือถ้าเป็นบางตัวนะบอลได้บอลอยู่ที่ตัวแย่งบอลได้ได้บอลมาในครอบครองแต่ว่าอย่างคาเซียบางทีมันไม่ได้ไปแย่งบอลคู่แข่งมาบอลแม่งก็ปิ้นไปไหนไม่รู้แล้วแล้วก็ไป บอลลูกบอลไปอยู่ที่คู่แข่งอีกคนนึงหรือว่าดักบอลได้บอลแม่งก็กระดอนไปไหนก็ไม่รู้ไปอยู่ที่คู่แข่งต่ออะไรเงี้ย มันแบบไม่ได้แบบดักบอลแล้วบอลอยู่กับตัวแต่ว่าก็ถือว่าขัดขวางคู่แข่งได้ค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นบ่อยนะครับโดยรวมก็ถือว่าเป็นคาเซที่ถ้าเกิดใครอยากเล่นทั้งแฟนแมนยูแฟนมาดริดผมว่าโอเคนะครับสำหรับคาเซมิโร่นะแล้วก็คู่กลางตอนหลังมาใช้เป็นเมสันเมาส์กับบรูโน่แทนเพราะว่า เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงอีกคนหนึ่งเอามาเริ่มที่บรูโน่ก่อนแล้วกันนะอยู่ตรงนี้ตลอดก็สำหรับบรูโน่ส่วนตัวผมมองว่าบรูโน่มันเหมือนกันทุกปีนะครับนั่นก็คือแบบยิงดีจ่ายดีมีความเร็วความคล่องอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ว่าพอเป็นแผนเนี้ยกองกลางของทีมอ่ะมันจะต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษเข้าไปเล่นด้วยนะครับมีจังหวะต่อบอลหรือว่าหลุดเข้าไปยิงอะไรเงี้ยบรูโน่ข้อเสียหลักๆของเขาเลยคือเขาบางมาก ต่อให้เราจะกดบังบอลหรืออะไรเงี้ยเขาจะแบบโดนดันออกไปแล้วก็จะไม่ฟาวด้วยนะ มันจะแบบค่อนข้างบางอ่ะโดนดันโดนแซะนิดหน่อยนี่ก็เสียบอลแล้วนะครับสำหรับบรูโน่แต่ว่าจุดเด่นก็คือแบบเอ้ยจังหวะเล่นเกมรุกก็ดีแล้วก็เกมรับก็ดูขยันนะถึงแม้ว่าค่าเกมรับจะไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเล่นจริงอ่ะเขาไล่บอลกวดบอลก็ค่อนข้างดีนะครับหลักๆก็เป็นตัวเชื่อมเกมที่ดีนะ เชื่อมเกมตัวยิงไกลอะไรเงี้ยแถว2อ่ะดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับเล่นในกรอบเท่าไหร่ก็สำหรับแผนนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากสำหรับบรูโน่กับการเมสันเมาส์เนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยคือเมสันเมาส์อ่ะ AI attacking อ่ะ เขาจะดีกว่าบรูโน่ก็คือแบบ โดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษเขาจะทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แบบหาช่องตำแหน่งหรือว่าจังหวะสอดอะฉลาดกว่าแล้วก็ในจังหวะสุดท้าย เบียดบังก่อนที่จะยิงอะได้ดีกว่าบรูโน่บางทีกดบังไปแล้วแม่งโดนเบียดหัวทิ่มไม่ได้ฟาวอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเมสันเมาส์เนี่ยเขาจะทำตรงเนี้ยได้ดีกว่านะครับมีความแข็งแรงมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเกมรับก็อาจจะไม่ได้ขยันเท่าบรูโน่นะแต่ว่าถ้าถึงตัวก็ถือว่าแย่งบอลได้ดีอันเนี้ยเรื่องเนี้ยก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็ตอนที่ผมเอาไปเล่นเป็นปีกก็ถือว่าทำได้ดีเป็นตัวสำหรับผมเนี่ยในแนวรุกวันนี้เนี่ยก็ถือว่า ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆแล้วกันนะครับใช้คำว่าที่สุดและของทีมได้เลยนะเพราะว่าแบบไม่มีจุดตรงไหนที่แบบจะต้องติรู้สึกว่าในจังหวะที่เราพยายามทำประตูแล้วมันทำไม่ได้เมสันเมาเขาสร้างประตูให้เราได้แล้วก็ต่อมามาทูสคุนย่าไอ้คุนย่าคือผมรู้สึกว่ามันยิงไม่ตึง สำหรับผมนะหลักๆเลยคือยิงไม่ตึงเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นยิงใกล้หรือยิงไกลไม่ได้แบบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะถ้าเกิดเรามาเปิดราคาดูตัวละ18ล้านยิงได้เท่านี้คือมันไม่ได้เว้ยมันไม่ผ่านเลยถ้าเกิดแบบรูปร่างอย่างนี้นะ183ให้นึกถึงเอโต้ feel ประมาณเอโต้แต่ว่ายิงกากกว่านะครับแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งกว่า อีกอย่างนึงเลยนะสำคัญมากๆคือลูกดื้อไม่มีเลยครับเสียบอลง่ายพอๆกับบรูโน่เลยนะสำหรับมาทิอุสคุนยาก็จะเป็นตัวแบบสายแบบเร็วก็ไม่ได้เร็วสุดขนาดนั้นนะผมไม่รู้สึกว่าแบบเร็วปี๊ดปาร์ตเหมือนแบบพวกวินีซิอุสอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับมันเร็วอยู่ในเกณฑ์ประมาณเอโต้อะแต่ว่าเอโต้มันยังมีลูกดื้อลูกแบบมุดไปได้ต่อแล้วก็ยิงคมอะไรเงี้ยแต่ว่าคุนย่ามันไม่ได้คมขนาดนั้นนะครับเอาไปเล่นกลางก็โอเคนะแต่ว่ารู้สึกว่าหาช่องไม่ได้ดีเท่าเมสันเมาส์ก็เลยจับมาเล่นปีกผมว่าเล่นปีกก็โอเคนะครับหลีกเลี่ยงการมาท้าได้ดีหน่อยเพราะว่ามันเจอกับแค่เต็มที่ก็แค่แบ็กกับมิดฟิลด์1คน2คนอะไรเงี้ยดวลไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดยืนกลางสนามมันโดนล้อมเยอะมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับเล่นหน้าลองเล่นแล้วไม่ไหวเลยเพราะมันบางมากๆจริงๆแล้วก็ไบรอันเอ็มเบโมอันนี้ผมให้อันดับ2ที่แบบในแนวรุกนะที่เล่นได้โดดเด่น นะครับก็คือไบรอันเอ็มเบโม ก็เอาให้สรุปง่ายๆนะ มันคือตัว meta ตัวหนึ่งเลยนะสำหรับสายปีกแค่ว่าเท้ามันไม่ห้าแค่นั้นเองนะครับเท้ามัน3บังเอิญมันเท้า3อันนี้คือจะเป็นน่าจะเป็นข้อเสียเรื่องเดียวเลยที่ผมมองเห็นถึงเอ็มเบโม คือพอมันเป็น weak foot มัน3อ่ะมันใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมากถึงแม้ว่าบางครั้งผมจะลองเปิดด้วยเท้าขวานะมันก็พอเปิดได้บ้าง นะครับหรือบางทีมันก็ฝืนไซก้อยมาให้เราอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ยังขัดขัดนิดนึงเวลาเล่นเนาะแต่ว่าโดยรวมคือดีมากเร็วนะเร็วผมรู้สึกว่าเร็วกว่ามาทุสคุนยานะครับแล้วก็มีลูกดื้อให้เห็นอันนี้คือสิ่งที่ทำให้แตกต่างนะครับทำให้แบบบางทีมันโดนคู่แข่งเบียดแล้วมันยังไปได้ต่ออะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ในเรื่องของ attacking AI ก็ดีการจบสกอร์คมเนี่ย stat เนี่ยพอๆหรือว่าด้อยกว่าคุนย่าด้วยซ้ำแต่ว่ายิงนอกกรอบนี่คือคมมากแม่นมากในกรอบก็ถือว่าเฉียบขาดเฉียบคมนะครับการจ่ายบอลด้วยเท้าข้างที่ถนัดดีมากส่วนเท้าขวาเนี่ยอาจจะต้องไปลุ้นนิดนึงนะแล้วก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าเก่งอยากให้มีปีที่ถนัด เท้าเพิ่มมากกว่านี้มากๆนะสำหรับไบรอันเอ็มเบโมเก่งมากตัวนี้ชอบแล้วก็ต่อมาคนสุดท้ายเบนจามินซาโก้ไอ้เหี้ยที่แม่งสากสัสๆนะ สากมาก คือถ้าเกิดเทียบกับราคาแล้วเนี่ย70 ล้านอะไรเงี้ยคือคุณได้แบบถ้าเกิดเอาในสายแมนยูด้วยกันนะได้เวนรูนี่ได้รูฟฟานิสรอยได้ฟานเพอร์ซี่ หรือได้ โรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดเป็นตัวปัจจุบันนะ ได้ฮอยลุนนะ ผมบอกอย่างนี้แล้วกันฮอยลุนเก่งกว่าถ้าเกิดเอาในเกมนะฮอยลุนเก่งกว่าใช้งานจริงอ่ะเล่นจริงๆอ่ะได้ดีกว่าคือหนึ่งเบนจามินเซโก้เขาบางมาก กองไอ้เหี้ยนักเตะแมนยูนี่แม่งเป็นเหี้ยแล้วมันบางทุกตัวเลยนะนักเตะปัจจุบันแมนยูคือตัวมันใหญ่จริงแต่ว่าผมเวลาผมกดบังบอลอ่ะคือถ้าเกิดผมกดปุ่มบังบอลปุ่มเดียวไม่อยู่ไม่พอนะครับถ้าเกิดเจอตัวกองหลัง meta นะ เอาไม่อยู่ไม่พอครับคุณจะต้องกดปุ่มบังบอลไปด้วยแล้วก็ control sprint คู่กันไปด้วยแม่งถึงจะเอาอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบบังเก่งขนาดนั้นหรือเวลาจังหวะที่เราไม่ได้กดบังบอลเลยคือแม่งเสียบอลโคตรง่ายนะครับสำหรับเบนจามินเซโก้เสียบอลง่ายแบบง่ายสัสๆนะไอ้หมอนี่แล้วก็เรื่องของความคมที่มันเรียกว่ามันสากโก้คือความคมแม่งไม่ ไว้ใจไม่ได้แล้วกันใช้คำนี้คือแบบถ้าเกิดมันเล่นยากพลิกตัวไม่ดีโดนเบียดง่ายแต่ว่ามันคมเนี่ยมันก็ยังพอคุยกันได้แต่ว่านี้เอาจริงๆแม่งก็ไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นจังหวะมงโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็มงเบาไม่มุมยิงก็หลุดกรอบเท้าซ้ายซ้าย4ของแม่งเนี่ยแย่กว่าเอ็มบูเอโมซ้ายขวา3อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนเรื่องการหาช่องก็โอเคหาช่องใช้ได้แล้วก็มีปัญหาเรื่องการปั่นนิดนึงนะโดยแล้วก็ การเล่นเชื่อมกับเพื่อนไม่แย่แต่ว่าการหาช่องอ่ะดูแบบแปลกๆนิดนึงแล้วก็movement มันดีนะมันมี tech dribbling แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่คมนะเด็ คือถ้ามันไม่คมขนาดนั้นมันควรจะเล่นง่ายกว่านี้ แข็งขึ้นไหมเร็วกว่านี้ไหมเพราะว่าอันนี้เร็วจริง140กว่าเนี่ยดูเยอะนะแต่เล่นจริงมันก็ประมาณแบบก็ประมาณ120สำหรับนักเตะทั่วๆไปที่แบบไม่ได้สูงเท่านี้อะไรเงี้ยก็แบบถ้าเกิดเทียบกับอองลีก็แบบอองลีซีซีบวก5ประมาณนั้นอ่ะ ความเร็วแบบตอนเล่นจริงเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็เอาจริงๆนะตอนนี้ยังไม่น่าเล่นนะครับนะสำหรับเบนจามินเซโก้มันแบบดูไม่คุ้มราคาเลยใครจะไปหาซื้อมาใช้อะไรเงี้ย ยังไม่ผ่านแล้วกันสำหรับผมอาจจะต้องรอปีใหม่หรือว่ารอเกมมัน roster update ปรับ AI ให้เบนจามินเซโก้สักหน่อยให้แบบ คมกว่านี้เร็วกว่านี้หรือว่าแข็งกว่านี้หน่อยนะครับก็จะดีมากเนาะแล้วก็อามัดนี่อย่างที่บอกไม่ได้ลงเนาะเพราะว่าแต่จริงๆอ่ะได้ลงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรทีมเท่าไหร่ก็เหมือนที่เคยรีวิวไว้นะครับเกลือๆอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็แผนการเล่นสุดท้ายปรับนิดหน่อยนะครับตรง instruction นะตรง MVMO นะจาก CC3 เป็น CC2 แล้วก็ไอ้เบนจามินเซโก้เนี่ยเปลี่ยนจาก SR2 เป็น SR1 ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับนะที่เหลือก็ตามนี้เลยนะก็อ่ะเดี๋ยวให้ tier list แล้วกันนะครับคร่าวๆ นะครับก็สำหรับ แลเมดประมาณ A บวกคือใช้งานได้ A บวกขึ้นไปเนี่ยคือใช้งานได้แต่ว่าไม่ได้ว้าวมากแล้วก็ ดาโลเอา SS ไปเลยมาไทเดลิก A บวกลิซันโดผมให้ S นะแล้วก็ลุกชอประมาณ S อ่ะ S ได้ S แบบกำกำกึ่งกึ่งผ่าน S มานิดนึงคาเซมิโร่นี่ผมให้ ประมาณสัก S ได้เมสันเมาส์นี่ผมให้ SS เลยตำแหน่งนี้ดีมากนะครับบรูโน่ผมให้ประมาณ S ละกันนะครับมันบางไปหน่อยแต่ว่าอย่างอื่นมันโกงดียิงจ่ายพิ้วอะไรเงี้ยได้เอ็มเบโมนี่ผมให้ S เกือบ SS แต่ว่ามันติด weak foot จริงๆแล้วก็เบนจามินเซโก้นี่ผมให้ A พอนะครับคุณย่าประมาณ A บวกนะครับประมาณนี้นะโอเคก็ฝากเป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.